เดือนอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เห็นบอกเราอะร้านเนี้ยเพื่อนเราบอกว่าอร่อยหลายอย่างเลยนะเดือน
เดือนงั้นเดือนงี้กูจะบ้าตาย หิวข้าวก็เดือน
อ๋อหรือว่าเดือนอยากกินข้าวร้านเนี้ยก็อร่อยเหมือนกันเพื่อนเราบอกมีข้าวผัดกะเพราราดหน้าผัดมักกะโรนีนะเดือนเดือนอยากกินอะไรอะเรากินด้วย
หิวน้ำก็เดือนปวดฉี่ก็เดือน
เดือนอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่บอกเราตั้งแต่แรกเดือนจะกินเส้นอะไรอะ
มีเหลือง
งั้นเรากินด้วย
กูจะมีเหลืองกับมึงเนี่ยเรียกนั่นแหละรำคาญ ไปแดกแม่งละ
เดือนจะไปไหนอะ
ไปขี้ มึงไม่เรียกกูตอนขี้มาด้วยเลยล่ะ
เฮ้ย
ไอ้มี
เดือนเป็นไรเนี่ย
มึงไปดูเองเอากู ไปดูมึงไปดู
อะไรดูอะไร
ไอ้มีมันเอากูไปด้วยไอ้มีมันเอากูไปด้วย
เอา
วันที่กูไปตรงนี้ มึงไปด้วย
อะไรเป็นไรเดือนใจเย็น นะ เกาหัวให้เราหน่อยนะ นะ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 เกาหัวให้เราหน่อยนะ
มองไปไอ้นี่ก็น่ารักเหมือนกันแฮะ เออก็ได้วะ เดี๋ยวมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยมึงนอนตักกูทำไม
ก็ปกติเราไม่ค่อยได้นอนนอกบ้านน่ะถ้าเราอยู่บ้านนะเราก็จะนอนให้คุณแม่เราเกาหัวให้อย่างเงี้ยทุกคืนเลย
อย่านะ อย่าเชียวนะเฮ้ย อย่าเชียวนะไอเดือนจิ๋ว อย่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ทันแล้วไปก่อนแล้วเว้ย
เอาเดือน ไปไหนอะ รอเราด้วยดิเดือน เดือนเป็นไรอะ เฮ้ย
ไม่เอากูไม่ได้โง่ อยู่ตากูได้แล้ว
เดือน เป็นไร เดือน
ไม่ได้โง่
เดือน เราล้อเล่นเฉยๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเดือนเดี๋ยวเราจะช่วยเดือนเองรับรองเดือนผ่านแน่นอนเดี๋ยวเราจะช่วยติวเดือนทุกวันเลย จริง นะเราจะช่วยเอง
อย่าทิ้งกูนะ
รู้แล้วไม่ทิ้งหรอก เดือนผ่านแน่
มันจะไม่โง่
เดือน เมื่อยไหม เดี๋ยวเรานวดให้นะ โห ทำไมไหล่แข็งจังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าไอ้นั่นน่ะ จะแข็งเหมือนไหล่หรือเปล่า
ไอ้นั่นอะไร
ก็หมายถึงคอ
อ๋อแล้วไป
เราง่วงจังเลยอ่ะเดือน ไปอ่านหนังสือที่ห้องเราได้ไหมอ่ะ
กูอ่านอยู่นี่ดีกว่า ตรงนี้มันสว่างกว่า
ตรงนี้สว่างเหรอ ไม่เห็นสว่างเลยอะ ที่ห้องเราอะ สว่างกว่านี้ตั้งเยอะ และที่สำคัญ แอร์ห้องเราก็เย็นมาก
แต่กูชอบร้อนๆอ่านอยู่นี่แหละ
กูว่านะจังหวะเนี้ยต้องจูบแล้วเว้ย